อาจารย์ครับผมถามเลยแน่นอนว่าเดี๋ยวประมาณ สิ้นปีเนี่ยอาจารย์จะมีการวางแผนในการบวชตอนนี้ขั้นตอนไปถึงไหนแล้วครับอาจารย์
ก็อาจารย์ก็วางแผนไว้ว่าเบื้องต้น
ครับ
ก็จะรับงานแค่เดือนมิถุนา ซึ่งตอนนี้เต็มหมดแล้วใช่เต็มหมดแล้ว
อุ้ยอีกไม่กี่เดือนเองอะ ตอนนี้เมษาพฤษภามิถุนาอุ้ย
ใช่พอเวลามิถุนาเสร็จปุ๊บก็ปิดรับตอนนี้ก็ไม่รับงานแล้วมีคนติดต่อเข้ามาเยอะแยะมากมายก็ไม่รับแล้ว
เนาะ
cancel หมดก็กรกฎาสิงหากันยา3 เดือนสุดท้าย
ครับ
จะนั่งไลฟ์สดอยู่บ้าน
ก็นั่งพูดคุยกันอย่างนี้
จะ ใช่ทุก
ถ้าสมมติมีใครมาก็มีมาหาที่บ้านได้
มาที่บ้านก็คือจะเปิดบ้านเลยที่บ้านแล้วก็ไปรายการเนี่ยยังไปออกอยู่รายการไหนเชิญก็ยังไป
จะถ่ายอะไรก็ รายการผมอาจารย์ต้องไปนะ
ไปเชิญไปก็ไป
เพราะตอนนี้ผมรู้แล้วว่าอาจารย์อยู่ไหน
เออมาได้แล้วใช่ไหม
แล้วผมก็เรียกแม่อาจารย์ว่าเป็นพี่สาวไปแล้ว ยิ้มแป้นเลย นะครับผมและหลังจากนั้นอาจารย์ก็จะไม่รับงานแล้ว
ใช่ไม่รับงานกรกฎาจะออกเฉพาะงานใหญ่ๆอย่างเดียวงานใหญ่ๆคือแบบมีคนแบบหลากหลายพันเป็นพันคนอย่างเงี้ยอย่างนั้นจะไปให้หรือเป็นงานแบบครูบาอาจารย์เป็นงานหน่วยงานราชการ
ครับ ครับ
ก็อาจจะยังไปให้แต่ว่าจะไม่รับงานแบบเหมือนแบบที่ผ่านมาแล้วมันเยอะเกินไปไม่ไหว
แต่ถ้าเป็นพวกหมอเสงจัดงานประมาณ30 คนนี้ไป
ไม่ใช่ของอาจารย์เอง
อ๋อขออาจารย์เอง
ถ้างานอาจารย์เองยังอาศัยหอประชุมเขา
ครับ
อาจารย์ก็ยังจะไปจัดทุกเดือนอยู่แต่ว่าคิดว่ากำลังดูอยู่ว่าเอ๊ะหรือเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายดีเพราะเรารู้สึกอยากพัก
ไม่เอาสิไม่พักสิ
แล้วก็ไปจัดครั้งสุดท้ายครั้งเดียวเลยอย่างเงี้ย
ไม่พักสิ
<laughs> ไปพักเหรอ
อาจารย์ไม่ใช่ค็อกเทลนะ ที่จะมาจัดราชมังกีฬาแล้วก็หายไปไม่เอานะ
<laughs> เอออยากจะพักบ้าง
ก็ ไว้พักกับอาจารย์พักรู้ป่ะสมมุตินะท่านผู้ชมอาจารย์เราฟังอาจารย์เอาตรงบางคนอะฟังอาจารย์แม่งทั้งวันอะ แล้ววันหนึ่งอาจารย์หายไปเนี่ย คราวเนี้ย เขาเหวงนะเหวงหวางนะ
ไม่หายก็ยังอยู่ในไลฟ์สด
ไม่ใช่ถ้าสมมติอาจารย์ไปบวชสิ
อ๋อก็เรื่องของมันดิ
อ่ะ
ไม่เกี่ยวกับกูแล้ว
ตอนนี้แน่นอนว่า กูจะเกิดแล้ว
เออมึงแทนแล้วเนี่ย
นี่เหมือนนะอาจารย์ดูสิเหมือนนะเนี่ยภาพเหมือนยังไงก็ชัด
เออ ตัวแทนได้แล้วนะเนี่ยเออ
เนี่ยกระทงกระโถนนี่ชัดเลย
ได้เลยปากก็ใช้ได้ด้วยนะประเด็นอ่ะ
เมื่อกี้ปากแซบนะเมื่อกี้ปากแซบนะแต่ว่าความไวฝีปากยังไม่เท่าอาจารย์
<laughs> ปากแซบอยู่นะเออ มันต้องฝึกแรกๆกูก็เป็นอย่างนี้แหละเออแรกๆก็ช้าๆอย่างนี้แหละสักพักพอเราอยู่ตัวก็ด่าช่ำ
เหรอ ถ้าสมมติอาจารย์ครับมีเสาไฟฟ้านะตั้งหน้าบ้านผมครับทำไงดีครับ
ก็มีเสาไฟฟ้าหน้าบ้านมันก็ดีแล้วไงดีกว่าไม่มีไฟฟ้าใช้ไหมล่ะเออถ้ามึงไม่อยากมีไฟฟ้าใช้มึงให้การไฟฟ้ามาถอดออกไปจบ ทำได้ไหมอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็ตอบอยู่นี่เมื่อกี้ก็เห็นได้ยินเสียงตอบอยู่เออใช้ได้เลยเออ
ได้ ไหมอย่างนี้ได้ใช้ได้ไหม
ดีเลยดีเลย
นี่เรียกว่าคายตะขาบไหมเนี่ย
เออคายตะขาบแล้วตัวตายตัวแทนแล้วคายกระโถนแล้วไม่คายตะขาบ
คายกระโถนอาจารย์เป็นกระโถนผมเป็นโอ่งนะโอ่งบ้านอาจารย์ใหญ่นะโอ่งมังกรนะ
โอ่งเออ มีใหญ่กว่านี้นะ
จริงเหรอ
ใช่อยู่หลังบ้านเดินเข้าไปในลึกๆก็มีใบแบบใบใหญ่แบบเอาตัวคนลงไปนอนได้ 4-5 คนอ่ะ
โอ้ย
มีเนี่ยทีมงานทั้งหมดลงไปอยู่ในโอ่งใบเดียวกันได้เลย
นี่อาจารย์ดูปอบเยอะปะเนี่ย
<laughs> เรื่องจริงกูมีจริงๆเออมีอยู่ 2-3 ใบนู่น
นี่ไอ้แท็กมาบ่อยเนอะพี่ดูว่ากลางๆเดือนทั้งวันเลยอะไรไอ้แท็กมาบ่อยนี่อาจารย์นี่เนอะ
อ๋อบอกว่าไอ้แท็กมาบ่อยๆเนอะ
อ๋อไอ้แท็กซี่ไอ้อ๋ออา ยออายไม่โทรอ้ายอ้ายไม่ใช่ไอไอตกใจเลยอ้ายแท็คมาบ่อยๆเนอะอีกอะโอ้คนเมืองสะดุ้งยกยกยกเนาะคนเมืองอาจารย์เป็นคนเมืองคนเมือง
อ๋อคนเมืองใช่ใช่ใช่คนเมือง
เป็นคนเมืองโอ้เมืองได้เจ้า อาจารย์ครับตอนนี้อาจารย์เตรียมขั้นตอนแล้ว ถ้าอาจารย์ไปบวชเนี่ยอาจารย์คิดว่าอาจารย์จะเหงาไหม
ไม่เหงานะก็ดีสงบดีไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับใครแล้วใครก็ไม่ต้องวุ่นวายกับอาจารย์ด้วยต่างคนต่างอยู่กันไป
ครับ
มันใจคนที่บรรดาไม่ได้เลิกด่าสักทีถ้าต่างคนต่างเงียบสงบกันไป
อุ้ย ถ้าอาจารย์ไม่อยู่นี่ไม่มีใครมาแขวะเลยนะมาแซะเลยนะ
ก็ไม่มีไงก็ไม่มีใครให้แขวะ
ไม่รู้จะมาแซะใครเลยนะ
ใช่ก็มึงไงมึงแทน <laughs> ก็ลองขึ้นมาพูดดูสักครั้งหนึ่งมันก็เจอแล้วจะได้รู้ว่าเป็นยังไงอะนะ
ไม่ของผมอะโดนทุกทิศทุกทางอาจารย์ โดนจนเบื่อแล้วโดนจนเหนื่อยแล้วผมโดนตั้งแต่เข้าวงการเมื่อก่อนเนี่ยผมจะบอกอาจารย์เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มีโซเชียลอาจารย์
<laughs> อ่า
ถ้าจะมีข่าวอะไรเราจะเห็นทางทีวี
อ่า
นะครับผมเราไม่สามารถพูดหรือโต้ต่อได้อาจจะมีพวกไฮไฟเฟซบุ๊กก็คงไม่ได้ขนาดนี้เมื่อก่อน TikTok YouTube อะไรยังไม่มีอาจารย์เวลาเราจะพูดเราตอบ โอ้ยกว่าจะพูดโอ้ยอีกนานแล้วแต่จะมีคนจ้างหรือสัมภาษณ์เนี่ย
อืมอืม
และเรื่องข่าวนั้นเขาจะตีแผ่เราไปหมดแล้ว
อืมอืม
ลองมาตอนนี้บอกเลยว่าทุกแพลตฟอร์ม
อืม
ถ้ามีอะไรใส่ยับอยู่แล้ว
ด่าได้ทุกแพลตฟอร์ม
ด่าได้ทุกแพลตฟอร์ม
แล้วก็ตอบโต้ได้ทุกแพลตฟอร์ม
ใช่แล้วแต่จะบล็อกหรือไม่บล็อกแค่นั้นเองถามว่าอุ๊ยคนไหนอาจารย์เบียร์
อืม
ดูนิดนึง ส่วนมากคนตัวปลอมอาจจะมีชื่อคำว่าคนตื่นธรรม <laughs>
<laughs>
คนจริงอ่ะจะไม่ค่อยมี
สันดาน
อุ้ย อาจารย์ไม่เอาแล้วนะแล้วสมมติว่าอาจารย์เบียร์ไปบวชเนี่ยผมถามนะครับ
<laughs> อ่า
ของต่างๆที่อาจารย์เบียร์ขายเนี่ยก็ยังขายอยู่ไหมหรือว่าไม่ทำละ
ก็หยุดทุกอย่างพอเวลาอาจารย์ไปก็มันก็ต้องหยุดยกเว้นซะว่าถ้าที่บ้านเขาต่อยอดได้ก็ต่อไปถ้าต่อไม่ได้ก็ต้องยุติทุกอย่าง
ครับ
แรกๆมันคงจะได้แหละเพราะทุกครั้งทุกวันนี้ของมันขายได้มันก็ขายด้วยอาจารย์ถ้าไม่มีอาจารย์มันก็จะขายยากขึ้นยกเว้นคนที่แบบว่าติดในรสชาติของความอร่อยอะไรยังไงอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะยังซื้อต่อไปแต่มันก็คงไม่ได้ทำได้บูมบูมเหมือนกับที่เราอยู่
ครับ อือฮึ